สวัสดีครับ ผมมาโนชพุทธานนะครับ ปีวอกครับ
กั๊กครับวรรณศักดิ์ศิริล่าครับกั๊กอายุ 53 ปี
คงสิทธิ์คัมภีร์ครับ ปีแพะ
ผมชื่อเป็นเอกรัตนเรืองครับปีขาน
กูเจ๋งกว่ามึงเยอะ
หลายกาจ
วิรพรนิติประภาค่ะ ดูมีศีลธรรมไหม
ถ้าผมเป็นเจ้าของวัดดีกว่า
คือท่านไม่สาธุกราบก็ไม่จบนะ
วัดของผมจะสงบมากๆ
สวัสดีครับผมหม่ำครับ ชื่อจริงเพชรถ่ายวงคำเหล่าครับปีมะเสงครับเดือนมิถุนายน24ถ้ามึงเป็นคนชั่ว มึงเป็นคนดีได้ไงวะ
ผู้ปฏิบัติธรรม